Hello. Nice to meet you. Meet so you. Nice to meet you. Nice to meet you. Ya, ya. Dilong. Dilong number one. You know? know William. Dilong number one. Ya, yeah. Dilong yeah. number one. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Dilong <laughs> number one. Yeah, William. What? Dilong speak English, not real. Oh, oh, okay, okay, okay. <laughs> okay. I, I, wo, really I, I, <laughs> <laughs> <laughs>

Okay, okay, okay. Where? Okay. Okay. <laughs> mm -hmm. ah, no, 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 no. Mare, mare, mare. Okay, okay. Yeah, yeah, yeah. Motek yeah. motex, nice. Thank Motec, you. Motex, Motek Motek is headshot. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Jacon, jacon, is Enemy, enemy. Yeah, is enemy, enemy. Yeah, yeah. yeah, yeah.

สวยสวยเฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคนมันจะถึงมันจะถึงเจอกันเจอคนมันยึดถึงมันดถึงชกกันชกกัน่ะพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุกอุกอุกโอ้โหสวยสวยสวย

Power is mean bump โอ้โอเคโอเคโอเคเมื่อวานเมื่อวานกูสอนมันไปอะนาฮีนาฮีแปลว่า beautiful กูเพ่งเมื่อวานนาฮี is mean beautiful โอเค Yeah, yeah, I know I know Oh, yeah, okay, okay, Nahi is beautiful okay okay Yeah Yeah ไอ้ชื่อโลกเต้นชื่อมตอล่าก็ได้กูไม่ได้ก็ได้ตลอดของมึงเจ้าคนเจ้าคนเจ้าคน โอเคโอเคมันยิงเฮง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 มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วว่าดูว่าดิสมนหายไปแล้วหายไปแล้วก็อะไรมาพูดไม่รู้่เจ้นัมเอ้นมเอ้ยนมีเอ้นมีเอ้นเอ้นมเนเเน่เเเดี๋ยวเจอคนเจอคนเเคคน

สวยสวยสวยิเลียมวิเลียมวิเลียม w มีหายไปแล้วอยู่อยู่อย What is ฮีลัง o โอเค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  n e ฮีลังโอ้ยวัตสุขอดวัตสอวันสอโอเคโอเคโอเควัสอดวันสออกอกวยสวยมเียมสวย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  y ันมวันม One more one more. Oh, udah coba agak-agak lah, <laughs> bro. Enemy healing healing. Ya, yeah, enemy healing healing. Healing healing, ya ya. Healing. Hai, pergi lalu. Healing, yeah. healing Hi. is hilang, oke? Okay? Hi. Oke. Okay. Oh, Hi. apa? Healing masih hilang, itu. High is mean healing, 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 healing hilang, healing hilang. Hilang. <laughs> hilang.

สามตัวสี่ตัวเฮ้ยดีดวนาวหนึ่งดาวน้องวัวกับดาววันโอ้ no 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 ราราราชุบชุบุบชโอเคโอเคโอเค ชุบอีสวดเดี๋ยวมไปชุบเดี๋ยวมมชุบเออเทลเทลวความความความโอเคโอเค้ชุบตู้อภิเโอเคโอเคฉันชุบฉันชุบฉันชุบเจอคนเจอคนวิลเลียมเจ้คนวามตอน้อคนคนคนคโอเคโอเคแตกหัวแต่ว้าหัวแตวิลเลียมหัวแตโอ้โหโหวิลเลียมวิล วิลเลียมวิลเลียมเอ่อตายมินเดตตายโอ้ตายอเดตเย่เย่เโอเคโอเคเฮ้ยมีคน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 คนคนวิลเลียมคนัก็มันสิบ้านมุสุเชคคนโอเคมุสุมุสุากวันมควันโอ้โหน้องกูกนไวะไว ตายวะเลียมมันชุบกันมันเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ยยิงเลยยิเลยวินเลียมปวูบงุสเสียไปตัวอ้บอย่างเจ้าผู้ี่ตงตังไหนวะดเจอคนเจอคนต้องคอยคอยวีเลียมต้องคอยคอยคอยใจ็งเล้ใจ็เลยตายแล้วมันยังจะกล้าใส่พี่นะไม่ยิงพี่เลต้อนวนเลียม

ได้เป็นยีโลคิลอ๋อคิลเด็ดค่ะยูอ๋อ่เียไม่เียวันแอมสไนเปอร์ัมเบอร์ึยูสไนเปอร์ัมเบอร์ึ่งยี้อเจอคนเจอคนเจอคนน้าคอยน้าคอย Wah, gila, Cok. Enggak dapat kill gua asli dah. William kill ไม่ได้. William ฆ่าไม่ได้. Ya William ได้ kill. Ya William ได้ kill. Ya William ได้ kill. Hey, William bang. Gua tai. Aduh, jangan dapat kill gua. Ada apa gerangan, Cok?

<laughs> <laughs> Gak ada kill control, <laughs> William don't have kill ah. enemy, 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 layar 5000, 5000, William, 5000, William 5000, 5000, ada kill 5000, ya Allah 5000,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  Wah, ini orang. Kalau udah main, setiap over power kali. Cok, nanti ini nanti ini bun, lah, bun. Uh. Cok, oh, ini wah gila Cok, kill tiga puluh mereka.